สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับทุกคนนะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะเฮียจะพาทุกคนไป ร้านที่ขาย กันพลา ในย่านรังสิตก็คือร้าน SUN SKY เนี่ยแหละนะฮะก็คือว่า ร่วมโครงการคนละครึ่งนะก็คือว่ามีอยู่ไม่กี่ร้านนะครับผมที่รับรายการคนละครึ่งก็คือของปีนี้นะครับ สิ้นปีนี้นะฮะก็คือพฤศจิกา ธันวาอะไรประมาณนี้ก็คือว่า คราวที่แล้วพาไปร้านหนึ่งนี้วันนี้พามาที่ร้าน SUN SKY ดีกว่านะเขามีของค่อนข้างเยอะนะครับ เกี่ยวกับ อุปกรณ์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่อกันพลานะครับผมแล้วก็ สีนะฮะหรือว่า แม้กระทั่งตัวโมเองก็ดีนะฮะวันนี้เราไปดูดีกว่าว่าร้าน SUN SKY ไปอัปเดตหุ่นกันด้วยนะเขามีโมแท้โมจีนอะไรประมาณนี้นะแล้วก็มีหุ่นอะไรอัปเดตเพื่อ เพื่อนๆอยู่แถวนี้หรือว่าอยู่จังหวัดใกล้เคียงที่อยากจะซื้อแบบว่า ลดราคาแบบคนละครึ่ง โปรโมชั่นคนละครึ่งกับรัฐบาลแล้วก็ร้านค้านะก็คือว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านสำหรับที่เราจะพาทุกคนมาดูว่า คนละครึ่งนะครับผมมีร้านไหนบ้างอะไรยังไงก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับผมแล้วพาทุกคนมาที่เซียรังสิตนะครับผมก็คือว่าอยู่ติดกับเซียรังสิตก็คือเป็นตึกเดอะฮับนะฮะ ไป อยู่ตรงรังสิตใครอยู่แถวนี้ มาจัดกันได้ครับคนละครึ่งนะจ๊ะ let's go ไปดีกว่าตอนนี้เฮียอยู่ที่ เซียรังสิตแล้วนะครับผมนี่นะฮะมันก็จะเป็นซอยที่อยู่ติดกันเลยนะฮะเอาเป็นว่าไปเบิ่งกันดีกว่านะเดี๋ยวเฮียมาส่งของด้วยแล้วก็มีโอเลออนขายด้วยนะก็คือว่าใครจะมาจัดอะไรยังไงก็ตามสบายนะจ๊ะไป let's go
A few moments later.
นี่มาถึงแล้วชั้น2นะครับผมอยู่ที่ร้านนี่ซันสกาย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ โครงการคนละครึ่งเป็นยังไง
โอ้โหโครงการคนละครึ่ง
ดีไหมเฮ้ยคราวที่แล้วพี่
เข้าครับ
เข้าใช่ไหม
เข้าครับต้องบอกร้านเราเนี่ยครับเดี๋ยวมีป้ายให้ดูร้านเราเข้าตลอด
นี่
เข้าตลอดครับเราเข้าตลอดครับ ใช่รอบนี้เป็นคนละครึ่ง plus ก็ยังเข้าอยู่เหมือนเดิมรอบที่แล้วคนละครึ่งเฉยๆเอาตรงๆคือดีครับพี่คือว่า
คนละครึ่งคนละครึ่งพัด ดีไหมคราวที่แล้วอ่ะ อ๋อเหรอ
ยอดขายก็ดีขึ้นแล้วก็ลูกค้าก็ประหยัด <laughs> ประหยัดจริงๆ
มันช่วยให้แบบกระตุ้นยอดขายเพิ่มขึ้นมาไหม
ถามว่าก็ดีอ่ะพี่ต้องดีกว่าไม่มีแล้วในช่วงเศรษฐกิจอย่างเงี้ยครับสมมติตัวเนี้ยตัวไฮไลท์ขายเยอะมาก
เนี่ย
อย่างเงี้ยครับ300ให้พี่
300
แต่อันเนี้ยต้องบอกว่า พี่รู้ราคากลางแล้วมัน300เกือบ390เนาะเกือบ390แต่เราจะร้านจัดโปรเหลือ300คนละครึ่งเหลือ150
ก็จ่ายแค่150 บาท
ใช่150 บาทเอง
คือจริงๆแล้วคนละครึ่งก็คือเราจะจ่าย มันใช้ได้แค่200ใช่ไหม
ใช้ได้200ครับก็คือวันหนึ่ง400รัฐออก200เรา200
แต่คืออย่างนี้เราซื้ออย่างอื่นเพิ่มด้วยจะได้ไม่ต้องเสีย
แล้วจริงๆวงเงินเก็บไว้ได้ครับมันเก็บเป็นวันต่อวันอยู่แล้วคือมันไม่ได้แบบว่าไม่ใช้แล้วโดนตัดทิ้งก็คือสะสมไปเรามีอยู่แล้ว ลูกค้าทั่วไปมี 2,000 ทั้งโครงการ 2,000 ทั้งโครงการหมายว่าลูกค้า 2,000 รัฐ 2,000 แสดงว่าช็อปได้ 4,000 นะ
4,000
4,000 4,000 4,000 อันนี้คือลูกค้าปกติแต่ถ้าลูกค้าที่เป็นแบบพนักงานบริษัท ก็จะได้เป็น 2,400 เท่ากับ 4,800 ครับ
โอ้
ครับผม
โหนี่
ใช่ใช่
โอ้โหของเพียบ
ตอนนี้ก็จะมีสินค้าดีครับ
นี่อะไรมาใหม่
อันนี้มาใหม่ครับหัวฟรีดอมครับอันนี้ที่ร้านก็ยังมีใหญ่มาก แอบโฆษณาก่อนวันนี้หัวฟรีดอมตัวใหม่แล้วพรุ่งนี้จะเปิด pre ตัวใหม่ครับเป็นหัวของปู่เวอร์ชันใหม่ แล้วก็ซาคุสีเขียวมีมาแล้ว
อ๋อก่อนหน้านี้มีซาคุสีแดงปะ
ใช่ครับปู่เดี๋ยวจะมีปู่สีใหม่แล้วก็ซาคุสีเขียวครับตามในเพจ
อันนี้เป็นของบันไดนะ B&H นะครับผมตัวนี้ขายดีไหมอันนี้
ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ครับสาวกฟรีดอมใช้ได้อยู่อันนี้ก็
เป็นไงพี่
ราคาน่ารัก 6XX 6,000 กว่าบาทใช่ครับ 6,000 กว่าบาท
ซึ่งจริงๆแล้ว เอาตรงๆนะคืออันเนี้ย คือมันทำออกมาก็คือมีซากุ
มีซากุมี rx78 ใช่ไหมครับแล้วก็มีฟรีดอมนะครับแล้วก็ เหมือนมีหัวหนึ่งจำไม่ได้ละเหมือน นึกชื่อไม่ออกแต่ว่ามีใหม่เนี่ยแหละก็คือตัวปูดอีกสีหนึ่ง แล้วก็ซากุหัวเขียว
ปูเนี่ยมีหลายสีนะมีสีสูงสีทองสีดำสีอะไรใช่ไหม
อาจจะมีหลายสีครับแต่ว่าของแท้เหมือนจะยังไม่หลายสี
อ๋อ นี่ 6XX
อันนี้ใช่ครับ
เพียบเลยเนี่ยอะไรเนี่ย
ปัญหาคือเราเข้าเลยขึ้นทั้งร้านนะทั้งร้านครับเข้าหมด
คือทั้งร้านนะ
เข้าหมดเลย
ทั้งหมดนะ
ใช่เข้าหมดเลย
เนี่ยดูดิ
อันนี้ลูกค้าจองแล้วเดี๋ยวเย็นนี้เข้ามาวันเกิดติดโบให้แล้ว
ติดโบให้แล้ว
มีวันเกิดลูกค้าครับหนึ่งคนจองไว้แต่ยังเหลืออยู่นะมีอีกนะมีอีก
โอ้โหเพียบ
อันนี้ก็ดี
นั่นแน่
อันนี้ก็เข้า
อันนี้
อันนี้ก็เข้าอันนี้ก็เข้า
นะโอไลออนนะ
โอไลออน โอไลออน100อ่ะสมมติกาวขวดละ100ลูกค้าจินตนาการครับขวดละ100คนละครึ่งเหลือแค่50 60โคตรคุ้ม
ก็คือบางทีถ้าเกิดสมมติว่าซื้อได้4ขวดเลย
เอางี้คิดง่ายๆ1แถม1แล้วกัน
เออ
ใช่ป่ะจบป่ะ
จบ
ป่ะซื้อดำแถมเทาก็ยังได้ถูกป่ะเป็นโปรช่วงนี้นะต้องบอกเลยว่าคุ้มมากใครที่ยังคิดว่าจะลงทุนพวกเครื่องมือหรืออุปกรณ์ตัดเส้นอะไรอย่างเงี้ย
เยี่ยมเลย
จังหวะดีมากผมจังหวะดีมาก
นี่650
อันนี้โปรด้วยนะ
โปรด้วย
อันนี้ถ้าคนละครึ่งเหลือแค่ราคา600จ่ายแค่300เอง
จ่ายแค่300ใครยังไม่มี
เหลือ 300
เว้ย
เหลือ300 G ควา
นี่มีกงมีการ์ดเยอะแยะเลย
การ์ดก็มีครับการ์ดก็มี สุ่มจาก150คนละครึ่งจ่ายแค่60 บาท
10 บาท แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราซื้อ3อัน4อันเลยก็ได้
ได้
เป็นบิลเดียวนะ
ได้เลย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 
ว่ะมาเลือกได้เลยแล้วกันว่าเอาอะไรบ้าง แต่คือว่าโมโหมีเยอะมากเลยว่ะ
เยอะครับ
เยอะขนาดนี้เนี่ย
เยอะมากช่วงนี้ต้องบอกว่าทางญี่ปุ่น
นี่
สต็อกแน่นๆเลยโอ้อันนี้นี่โคตรคุ้ม
โคตรคุ้ม
โคตรคุ้มราคาดีอยู่แล้วครับใช่อันลิ้นราคาดี
คือถ้าเกิดสมมติว่ามีอยู่เท่าไหร่ 4,000 ใช่ไหม
4,000 ครับ
4,000 ถ้าเกิดคุณอยู่แถวนี้ก็มา
ได้เลย
ได้เลยใช่ไหม
แนะนำวันละนิดจิตแจ่มใส
แต่คือว่าเราก็ต้องมาทีละวันทีละวันใช่ไหม
อาจจะต้องมาพบผมบ่อยหน่อยใช่แต่ว่าได้อยู่นะ
แต่ได้เป็นก้อนเป็นกำนะ
บอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอน อาจจะบอกเลยคุ้ม
นี่จริงๆถ้าเกิดแบบตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยเนี่ย
แอบ spoil ผ่านทางช่อง
ครับ
สมมติว่ามาหนุ่มสาวสองคนก็ได้นะเข้าใจไหมพี่
มากันกี่คนคือเขาเรียกว่ารวมพลัง รวมพลัง
ส่วนใหญ่ FC เราจะมาเป็นครอบครัว
นี่ limited ก็มีนี่ limited ตัวนี้แปลกๆนะเนี่ย ตัวนี้สวย
อันนี้ถ้าใครไปกันดั้มเอ็กซ์โปนะครับเราแบบหมดแล้วนะก็แวะมาช็อปที่ร้านได้ นะครับถ้าแล้วประเด็นคือคนละครึ่งเนี่ยนะ
คนละครึ่งกันดั้มเอ็กซ์โปไม่คนละครึ่งนะ วะ
คนละครึ่งเนี่ยนะ
เหมือนเรา support ใช่ไหม
คือช่วงเนี้ยถึงบอกว่า เป็นช่วงที่ดีมาก เพราะว่ารอบ season ก่อนๆเนี่ยที่ร้านเข้าไปอ่ะลูกค้าก็จะแบบโอ้ happy มากนะครับก็ต้องบอกเลยว่า
นี่แผงนี้ MG ล้วนๆเวอร์กานะ
ใช่ใช่
กล่องซีดนะมีจริงๆแล้วถ้าเกิดกลัวว่าเฮ้ยเฮียมีของเปล่าที่ร้านมีของเปล่าทักมาในเพจก่อนแล้วกัน
ใช่ใช่ช่วงนี้ต้องยอมรับตอบช้าเลยนะเพราะว่าตั้งแต่โพสต์ Facebook คนละครึ่งไปอ่ะ inbox มันเยอะมากครับทยอยตอบ
คือจริงๆอ่ะร้านที่
เข้าร่วม
เข้าร่วมเนี่ยน้อยมาก
อาจจะไม่เยอะครับ
ไม่เยอะ
ใช่ใช่เพราะส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องนั้นนะครับแต่ว่าต้องบอกเลยว่าสินค้าทางร้านเนี่ยคือเข้าร่วมทุกตัวเพราะว่าทางร้านเนี่ยจด VAT อยู่แล้วแล้วก็ยื่นภาษีอยู่แล้ว
ทุก item ทุก item
ใช่ใช่ใช่ยื่นอยู่แล้วครับแล้วก็น่าจะมีเซอร์ไพรส์อีกโครงการหนึ่งตามมาครับเร็วๆนี้อีกโครงการรัฐบาลตามไปนะบอกเลยช็อปอะไรได้แหละ
งั้นอาจจะพอๆกันมั้ง
ใช่ครับเผื่อเดี๋ยวจะมีแบบว่าคืนยศภาษีอ่ะบอกเลยจะเป็นร้าน
ก็เป็นการกระตุ้นของทางรัฐให้ใช้เงินด้วยเนาะ
เอาเลยครับร้านก็ยินดีร้านเสียภาษีหนักขึ้นแต่ก็ happy ไม่ได้เสียปัญหา
win-win กันลูกค้าก็ได้
ไม่ได้ปัญหา
ใช่ไหม
ใช่เราก็ยื่นไป
ครับโหได้เยอะว่ะเยอะว่ะ
มีหลายแคมเปญใช่
หลายแคมเปญนะตอนนี้ นี่มาดูข้างหน้าร้านนี่ ถ้าเกิดสมมติว่าบางตัวคือข้อดีอย่างร้านเนี่ย ตัวไหนเราเห็นว่าเฮ้ยประกอบแล้วมันเป็นยังไงแต่คือส่วนใหญ่ร้านจะประกอบให้ดูแทบทุกตัวเลยดูดิ ใช่ไหม แทบทุกตัวเลย
อันนี้มาแล้วนะครับเวอร์
อันนี้อะไรอ่ะ
ตัวปู่2.0ตัวใหม่ครับตัว G3 สีเทาอะครับเข้าแล้วเหมือนกันใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่เวอร์แรกของทางร้านก็ยังเหลืออยู่นะแถมเข้าคนละครึ่งราคาดีด้วยนะครับ
อันนี้ออกเมื่อไหร่เนี่ย
อันนี้เพิ่งเข้าเพิ่งมาเลยใช่ pre-order กันไปล่วงหน้าเพิ่งเริ่ม
จริงเหรออันนี้กี่บาทเลยครับ
ประมาณ1,300ครับ
อืม
ประมาณ1,300ครับราคาดีเหมือนเดิม ใช่ราคา
อ๋อเป็นสีเทา
สีเทา G สีเทาเพิ่งมาครับ
โหสวยมากสวยมาก นะนี่แต่ละตัวนะมีเยอะมากนี่ Netflix
ใครตกรอบ Netflix ครึ่งละคนละครึ่งนะ
เหมือนกันแต่คือแค่ไม่มีโลโก้ Netflix เฉยๆ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับอันนี้ช่วงราคาดีก็รีบมาสอยไป
นี่ หากันให้ควัก
ใช่
นะ
แบบ
เนี่ย
300อ่ะมันโอกาสช่วงนี้แล้วอ่ะใครขยันก็ได้คนนั้นแหละ
คือจริงๆแล้วอ่ะ เมื่อก่อนนี้เขาขายกันเป็นพันนะ
1,200อะลูกค้า
นี่ตอนนี้เหลือ 650 แล้วเจอคนละครึ่งเข้ามาอีก
ใช่คนละครึ่งก็ประมาณ 300ครับใช่
โอ้โหเยอะว่ะ นะนี่ นะหุ่นแต่ละตัวนะมีให้ดูเฮ้ยประกอบเสร็จแล้วเป็นยังไงจะได้ตัดสินใจซื้อได้นะอ่ะโอเคประมาณนี้ร้าน Sun Sky Hobby Store อยู่ที่ The Hub นะทุกคนนี่เราก็พาทุกคนมาดูมาอัปเดตกันนะเนี่ยตัวเล็กๆตัวน้อยเนี่ยมีมาหมดนะ
อันนี้ไม่ถึง100ละ
เออว่ะ ซื้อ
อันนี้โปรจาก200กว่าบาทเหลือ198คนละครึ่ง ไม่ถึง100
ก็ซื้อหลายๆกล่อง
ไม่อ๋อ
เหมือนได้ฟรี
มันแบ่งจ่ายได้ครับเฮียไม่จำเป็นต้องซื้อทีเดียวทั้งหมดก็คือซื้อทีละรอบก็ได้
อ่า อ่า
ไม่ต้องกลัวต้องซื้อทีเดียวครบ400แล้วแต่ครับซื้อกล่องเดียวเขาคนละครึ่งให้เหมือนกันแต่ที่เหลือไม่เสียสิทธิ์มันเก็บไว้ได้
อ่า มันก็เหมือนเป็นเหมือน ATM ใน
มันเหมือนมันตัดวงเงินเราดีกว่าวงเงินบัตรเครดิตอ่ะมันใช้เวลานี้จิตทำใสครับ
นี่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  เนี่ยเพิ่งออกใหม่เลยนะ
คืออันนี้คุ้มสุดบอกเลย
จัด
150ขายดีสุดขายดีสุดของตอนนี้ขายไป
150 บาท ถ้าใคร
40กล่องของแล้วมั้ง
ได้
คือดูดีมากอ่ะดูนี่
โปรโมชั่นคนละครึ่งเนี่ยนี่ประกอบเสร็จแล้วมันเท่ว่ะ
โอ้โห ดีมาก
นะ หาติ๊กเกอร์มาแปะนี่ก็หล่อแล้ว
ดีมาก หล่อแล้วครับตัดเส้นก็หล่อแล้วใช่ใช่
ช่วงนี้มีอะไรมาออกมาใหม่ไหมครับ
ถ้าเป็นกันพลา
โอ้นี่เท่ว่ะ
มาใหม่นะครับก็จะมีทางน้องอีวาเกเลียนครับไผ่บาเกเลียนมีน้องตัวนี้มา
โอ้ อายานามิฮะ
น้องตัว ยามิเลครับออกใหม่ตัวนี้นะครับ
สวยสวยสวย
น่าจะเป็นตัวนี้นะ แล้วก็จะมีการกันดั้มการเกมบล็อกใหม่ก็เดี๋ยวเมื่อกี้เพิ่งเข้ามาบล็อกใหม่เข้ามานะครับ
อ่า
แล้วก็เป็น EG Wing นะครับแล้วก็ทำพีบันไดเป็นตัวนี้แหละ ครับที่เหลือจะเป็นงาน restock แต่เป็น restock แบบราคาแบบลงมาหมดเลย
ก็คือ
ลงมาแบบติดดินใช่ลง
ลงต่อหนึ่งนะ แล้วก็คนละครึ่งอีกต่อหนึ่ง
คนละครึ่งอีกใช่บางตัวลงขาดทุนด้วยครับเข้าเนื้อแล้วแต่ก็ต้องปล่อยครับ
โอ้โห ตอนนี้ ที่ร้านมีการ์ดเกมเป็นไงบ้างพี่
ดีดีมากครับกระแสดีที่นี่คนเล่นการ์ดเกมเยอะ มีแข่งเกือบทุกอาทิตย์นะลูกค้ามาตามในเพจ
อ่า อ่า
Facebook เราได้
อ่า
มีแอปลงทะเบียนด้วยนะครับลูกค้าสามารถเข้าไปดูได้รายละเอียดได้
อ่า อ่า
ก็จะมีแข่งแบบจริงจังก็ทุกเสาร์อาทิตย์ดีกว่า วันธรรมดาก็จะมีมาเล่นบ้างช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยครับแอบส่องดูก็จะมีน้องมาเล่นอยู่
นี่มีเพื่อนๆมาเล่นกันนะ
ใช่ทุกวันนี้วันธรรมดานะนี่วันธรรมดาแต่ก็มีมานะครับมีมา
อันนี้ก็คือเป็นการ์ดของบันไดแท้ๆแล้วหุ่นนะหุ่นที่เป็นปีหน้าฮะ
ข้ามบันไดกันแท้เลยครับคือการ์ดมันมีมูลค่า มกราครับมกราบาบาทอสเข้าครับ
ผมบอกเลยโหดแน่
บาบาทอสเข้ากับยูนิคอร์น
ทำสีกันโหดแน่
ใช่
คือมันอันเนี้ยมันอาจจะเล่นกันแบบแยกกันได้ด้วย
เล่นได้ครับ
แล้วก็เล่นรวมกันได้ด้วย
ใช่คิดว่าจะเป็นแบบนั้นครับเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบ Warhammer เกม
คือสายใครอยากเล่นการ์ดเล่นการ์ดใครอยากเล่นหุ่นเล่นหุ่น
เล่นหุ่นใช่ใช่ใช่
อันเนี้ยเดือดผมบอกเลยแล้วเดือดจริง
ก็จะบอกรอบนี้การของเขาไม่ได้มาเล่นๆแล้วเพราะปกติเขาออกมาแล้วเขาก็ทิ้งใช่ไหมครับตอนนี้คือซีรีส์ไปถึงไกลแล้ว
นะ
เป็นมกราตัวใหม่ที่จะเข้าเป็น
เอาจริงอ่ะ
กันดั้ม Double O ครับ
ก็คือใครที่เป็นจักรวาล Warhammer คนก็เล่นเยอะแต่นี่จักรวาลของกันดั้มเพราะตัวละครเยอะ
ใช่ เยอะเยอะจริง
แล้วคืออาจจะเป็นเล่นเป็นทัพก็ได้หรือจะเล่นเป็นตัวก็ได้เดี๋ยวต้องมาดูกัน
อืมใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
นี่วันนี้ก็พาทุกคน
จะบอกช่วงนี้ก็จังหวะดีครับแล้วแถมการราคามันไม่แพงด้วยเนาะแล้วคนละครึ่งอีกคันนี้มัน work จริง
คือถ้าเกิดไม่ต้องซื้อยกบล็อกก็ได้ซื้อเป็นสุ่มแบบนี้ก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ตอนนี้สุ่มได้เลยลูกค้าใช่คุ้มมาก คิดง่ายๆ1 แถม 1ครับตอนนี้1 แถม 1 ราคาเบาๆ
ถ้าเป็นคนละครึ่งนะ
ใช่มัน120เองแล้วราคาลดอีก 1 แถม
120 บาท
1หรือว่าซื้อซองเดียวก็ได้ลูกค้า
สุดยอด
คือการ์ดถ้าเปิดมาได้กองใบละพันใบละหมื่นก็ <laughs> เรียบร้อยครับขายได้เลยครับ
คุ้มคุ้มคุ้ม
ได้ตังค์ได้ตังค์ครับ
เท่ว่ะ นี่มาเป็นกล่องแบบนี้ก็มีใช่ไหม
ใช่ครับอย่างเงี้ยครับ ก็ยังมีตัวนี้อันนี้ตัวใหม่อันนี้ตัวใหม่ครับตัวนี้
เฮ้ยเท่ว่ะ
บาบาทอสตัวนี้ครับอันนี้ก็คือยกบล็อก
อันนี้มันจะเป็นการ์ดอยู่
เป็นการ์ดครับ
ไม่มีหุ่น
ใช่ตัวหุ่นออกมกราใช่ครับแล้วก็จะมี deck อื่นอันนี้เฮียเคยเล่นแล้ว ก็จะมี deck ตัวนี้มาใหม่คือ deck บาบาทอสนะครับตัวนี้มาใหม่อ่ะบาบาทอสให้ดูเต็มๆเดี๋ยวบังชื่อ ไอรอนบูมตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้เก่งครับนี้ก็เก่งเดี๋ยวจะมีการ์ดอยู่เดี๋ยวว่ารอบหน้าจะมากับโมเดล
ยังมาเป็นการ์ดอยู่
ประมาณมกราออกขาย ครับ
เยี่ยมเลยก็รอครับใครอยากเล่น
ครับ ใครอยากระบายสีใครอยากทำทับการ์ดก็รอนิดนึงครับแต่การ์ดก็เล่นได้ก่อน
ได้เลย เยี่ยมเลยโอ้วันนี้ขอบคุณมากครับผมอันนี้อีกตัวหนึ่งใช่ไหม
ครับเยอะเยอะเยอะครับ
Limited Item เนี่ย
คู่นี้ครับที่มีอยู่ในเอ็กโปก็เห็นถ้าจำไม่ผิดนะครับก็อันนี้ไม่มีของแล้วที่งานเห็นบอกว่าหมดตั้งแต่ตอนแรกๆเลย
คู่นี้
ใช่ครับ
ใครไม่ต้องไปถึงนู่นก็มันเอาที่นี่แล้วกัน
ถ้าไม่สะดวกไปงานแวะมาที่นี่ได้แล้วก็บอกแล้ว
หรือไม่ต้องมาก็ได้กระซิบมาในเพจแล้วก็จะส่ง
กระซิบมาในเพจครับส่งได้ใช่แต่ถ้าใช้สิทธิ์คนละครึ่งขออนุญาตหน้าร้านนะครับก็แวะมาได้หน้าร้าน
โอเค เยี่ยมเลยโอ้โหจ้าบว่ะ โอเควันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับผมพาทุกคนมาที่ร้านนี่
สวัสดีครับผม ซันสกายนะฝากไว้ด้วยนะครับ
Sun Sky Sun Sky นะจ๊ะไปแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีจ้า